แจม พร้อมกันเลยกันเลยเนาะ อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์
ช่วยกันถวาย ตรงไหนยังไม่ได้นาฬิกา เอาถวายเนี่ย ตรงไหนไม่ได้ถวาย ถวายถวายขอให้พ่อถวาย เอา ถวาย เดี๋ยวเดี๋ยว นาฬิกาตรงไหนยังไม่ได้
แจกตรงนี้ได้ป่ะ
จะเช็ค
ครับ
ปักหมุดปักหมุด
จะแจ้งยอดผ้าป่านะครับ
ปักหมุด
สำหรับ
จะแจ็คเก็ต
เนื่องในวันเกิดของน้อง
ปักหมุดจังไหนวะ
นุกธนดลนะครับ แล้วก็เป็น ทำบุญผ้าป่าบูชาคุณกับองค์หลวงตาบุญจง นะครับเพื่ออุทิศถวายให้กับหลวงตา
ยี่ใส่ละเขาก็
แล้วก็ในวันเกิด ยอดผ้าป่า
อ๋อเจ้าพี่ไม่
ที่ไปปักสมุดเมื่อเช้านี้นะครับก่อนที่จะมาวัด ยอดทั้งหมดได้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหกบาทครับ
สา
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหกหกครับ
แจ้งพระคุณป้าอภรณ์โฮมมาอีกสามพัน
อ๋อคุณป้าอภร ร่วมบุญด้วยสามพันบาท
ภาษาไทยต้องพิมพ์ใหม่
พิมพ์ใหม่
เอานี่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 
สองแสนอยู่ครับผม
เอามันคือปากว่าใดวะ ไอ้กำมันสิ ได้เลยดิ
อืม
ก็ยังไงวะ แต่ก็มันกดปากได้
หรือว่าหรือว่าจังสี่บ่จังสี่บ่จังสี่บ่
คลิกแซว
เป็นเป็นสองแสนเท่าไหร่แต้มอีกเท่าไหร่ลูก
ให้ไปเดินเนาะ ไปเลยเดี๋ยวพี่ไปเดินเอง
พอดีพอดีไปอยากจะ
แม่แม่พูด
ออฟออฟออฟล่ะ
มันเป็นบรรทุนค่ะแม่แม่ก็อยากรู้
นี่วะนี่
ขอเรียนไปลูกอยาก หาหาหาขัน โมบุญหน่อยลูกโมบุญหน่อยโมบุญหน่อย
ไปก่อนไปก่อนให้ไปเดินก่อน
แม่เชื่อใจไป เอาเชื่อใจลูกเชื่อใจเชื่อใจเอา บางเข้าโจกออกมาเด้อ
เอวเป็นมาน้อง
โอ้สาธุสาธุ
เอวเป็นว่ะ
มันมันบ่ขึ้นนะครับมันบ่ต้องต้องคนอื่นเข้าไปพัก
เออเอาลูกเอาไป
ลองไอ้แก๊ปลองเข้าไปปักดู
ลูกเด้ลูกนั่งลูกนั่งลูกนั่ง สาธุสาธุ
บ่ย่านเขาเจ้าเพื่อเขาเจ้าสิบ่รู้ไงเพื่อเพิ่นทำบุญ
ให้รวยรวยเหมือนไปเด้อสาธุสาธุลูก
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
สีดา
แป๊บนึงครับโอ้ยอย่าด่าข่อยเด้อ ผมหอนแล้วแม่งกูอยาก
พี่พี่แค่ลูก
โอ้ยหอนครับ
โมบุญด้วยอ่ะข้างนอกลูกข้างนอกนะคะ เอ่อปายจะเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ที่ โม เจดีย์ มา มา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  มา มา มาขอบคุณเดี๋ยวปายนะคะ ลูกขอเดี๋ยวมามามา มาห้องบุญน้ำลูกอ่ะเชิญค่ะ อ่ามาห้องบุญน้ำไป พอใช่ไหมคะลูกค่ะต่อไปเป็นคิวลูกอ่ะ ต่อไปคิวลูกค่ะ มาห้องบุญกับลูกนั่นเลยเด้อ สาธุสาธุมาห้องบุญมาห้องบุญกับลูก ลูกต้องตาไวค่ะลูกลูกต้องตาไวค่ะเพราะว่าคนคงบุญเราเยอะมาก พี่เออไปเอาแบงค์นอกแล้วก็ต้องไปปากโกโก้ข้างนอก ตั้งใจเนี่ยเราลูกเนี่ยนะคะเนี่ยเราลูกเนี่ยนะ สาธุโอ้ยค่ะสาธุ คุณอ่ะเป็นยกมือสายไฟนะคุณค่ะเป็นยกมือสายไฟนะคุณไปทั่วถึง มาสาธุ โอ้ย สาธุนะครับอ่ะ ไปลูกคือบอกดีแท้รวยๆเด้อรวยๆเด้อเห็นนะ ถ้าโบราณคือบอกดีแท้ลูก ทางพี่ทางพี่โอ้ดีดีดีอ่ะอ่ะทางคุณทางโบราณ เอาขอยันขอยัน คนบ่ทำบุญน้ำเจ้า โอ้สาธุลูกสาธุอนุโมทนาบุญ อันโทรศัพท์ว่าเอาลูกโทรศัพท์ออกขึ้นเพิ่น อ่ะโอเค ตอนนี้ตัวเจ็บหัวมือเราเศร้าสั่นนี่ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวค่ะ ลูกลูกห้ามแม่ขั้วเรียกร้องลูกหลานเพิ่นส่งจกหัวกระเป๋าอยู่ เพิ่นส่งจกหัวกระเป๋าอยู่ อ่ะ สาธุโอ้ยแม่เอ้ยสาธุสุขภาพแข็งแรง ทั้งปีทั้งปี ทั้งปีทั้งปีสาธุค่ะสาธุสาธุลูกสาธุเออนะ แรกคะ ต้องพาลูกกับไปมาบ่อยๆค่ะลูก ต้องพามาบ่อยๆอ่ะ โอ้ยสวรรค์ สาธุสาธุโอ้ย ลูกหลานไปคือบอกเป็นแต่โอ้ยสาธุเด้ออีแม่ป่ะนะว่าบอกเป็นแต่ ป่ะนะ บักหลามาทางพี่ผัดป่ะ คุณนะลูก คุณน่ะ สาธุลูกสาธุเออลูกไป แถวต่อไปลูกแถวต่อไปคุณน่ะอีแม่เป็นจงเงินอยู่ลูกเออสาธุ ก็ลูกลูกจะเป็นตัวอย่างที่ดีในการเป็นผู้มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนานะคะ ถนนขึ้นมาบ้านเฮากับแม่ลูกกับคณะ แท่งน้ำกับแม่ลูกกับคณะ เจดีย์นะคะของหลวงตาก็เป็นปลายเป็นเจ้าภาพนะคะในการที่จะทำ บ้านนก นกที่แม่ว่าบ้านที่ยังรูปรอที่เก่าอยู่แบบนั้นย่างไปลูกหลานย่างไปแต่ว่ารูปรอที่เก่านี่ย่างไปเลย อันย่างกระจกออกให้ลูกข่อยหลายๆเนี่ยว่าลูกข่อยรอที่เก่านี่ เอาเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปอยู่ในช่วงเก็บเนื้อเก็บตัวค่ะ ไปอยู่ในช่วงเก็บเนื้อเก็บตัว อย่าเอิญมาลูกข่อยคาดหลายลูกข่อยจะออกนอกบ้านแล้วกันนะ สาสาธุสาธุ เอาท่อนยุติ มีเงินท่อนปลอมติลูกหลานเออเอามีเงินท่อนปลอม หก เจ็ด แปด
ให้นะเขาให้แบงค์พันแอน
ให้แบงค์พันก็ให้ทอน
เขาให้แบงค์พันมาก บอกว่าไอ้ท่อนเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทเลย
โอ้ยนอนนอนมาท่อนขาดแขก อ่ะโอเคลูกสาธุค่ะ
พันหนึ่ง
ท่อนพันหนึ่งแบบ
ให้แบงค์ร้อยท่อนพัน
ให้แบงค์ร้อยท่อนพันหนึ่งโอ้ยยะโกงลูกหลานยะโกง ยะโกงอ่าสาธุลูก ลูกหลานผู้น่ะแม่ขั้วแม่ขั้วเรียกร้องแม่เพิ่นว่าเพิ่นดีใจแน่เพราะเพิ่นบ่เมื่อยเนี่ยเพิ่นไปนอนเมื่อคืน แม่ขั้วแม่ขั้วจกค่ะครับเด้อแม่ขั้ว อ่ะโอเค เออพี่ นกค่ะเอาละค่ะแม่ครัวเออพี่พี่แต้มพี่แต้มหลับตาซางใส่ดิฉันแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวให้แล้วงานก่อนค่ะ โอ้โห แม่ครัวส่งอ่อนๆแล้ววันนี้